กลับมาในเรื่องราวกระบวนการสร้างที่มันถูกต้องนะคะกระบวนการสร้างที่ถูกต้อง เพราะภาษานะคะของการพูดของเราแต่ละคน มันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเป็นใครในชีวิต และในเรื่องราวของภาษานะคะของการที่จะต้องเป็นมันเลยเนี่ยมันไม่มีคำว่าอดีต มันไม่มีคำว่าอนาคตนะมันจะไม่มีในเรื่องราวของคำว่าจะ มันจะไม่มีในเรื่องราวของคำว่าหวังว่านะคะ ดังนั้นนี่คือเป็นคำนะคะสิ่งที่มันเฮอจี้ก็ตกผลึกมาเตือนใจนะคะในเรื่องราวของการทำบางสิ่งบางอย่างในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะที่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เราต้องเชื่อมั่นในเรื่องราวกฎข้อนี้นะคะในความเป็นมันก็คือเป็นเลย อยู่ในแต่ปัจจุบันขณะเท่านั้น ทั้งความรู้สึกความนึกคิดนะคะสวมรอยในการเป็นรวม